5 ข้อควรระวังถ้าไม่อยากให้ iPhone ของเราพังก่อนวัยอันควรนะครับผมมี 5 ข้ออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับผม ตี๋ไอเชื่อว่าหลายๆคนนะครับซื้อ iPhone หรือว่าซื้อมือถือมาสักเครื่องหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้น้องเขาอยู่กับเราไปนานๆใช่ไหมครับเพราะว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่จะถูกๆนะหลายพันจนไปถึงหลักหมื่นเลยนะครับยิ่ง iPhone เนี่ยหลักหมื่นขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะซื้อทีก็โอ้กว่าจะเก็บเงินได้นะครับผมเราก็คงอยากจะแบบใช้ให้ไปนานๆสัก 4-5 ปีนะเพราะว่าเรื่องของการอัปเดต iOS ด้วยเนี่ยทำให้อย่างนี่ iPhone 6s นะครับผม 6s Plus ที่เปิดตัวมาแล้ว 5 ปีเนี่ยณปัจจุบันนี้เขายังคงได้ไปต่อใน iOS 15 ด้วยนะถือว่ามันก็ใช้ได้ยาวๆนะครับผมถ้าเรารักษามันดีๆซึ่งตี๋ไอซ์จะมาพูดถึง 5 ข้อที่เราควรระวังเกี่ยวกับการใช้มือถือแล้วก็การใช้ iPhone ของเรานะครับผมที่แบบว่ามันจะทำให้ iPhone หรือมือถือของเราเนี่ยน้องมอดม้วยมรณาไปก่อนวัยอันควรนะครับผมถ้าไม่ระวัง 5 ข้อตรงนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอเทคนิคดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวเนี่ยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับทางทีมงานอาตี๋รีวิวเนี่ยก็มีการเปิด Membership นะครับผมให้มาเจอคลิปเบื้องหลังสนุกสนานนะครับผมของอาตี๋รีวิวยังไงใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมก็เข้าไปดูตรง การสมัครสมาชิกนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 80 บาทเองนะก็จะมาเจอคลิปเบื้องหลังอะไรของเราต่างๆนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนเรานอกก็สามารถสนับสนุนได้นะครับข้อแรกที่เราต้องระวังเลยนะครับนั่นก็คือการใช้สายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าง่ายๆสายชาร์จปลอมนั่นเอง สำหรับคนที่ใช้งาน iPhone อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหัวชาร์จของ iPhone มันก็จะเป็นหัวชาร์จที่แบบว่า เดี่ยวๆแยกๆเอกเทศกับเขาก็คือหัวชาร์จที่เป็น Lightning นั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะใช้กับยี่ห้ออื่นมือถือรุ่นอื่นไม่ได้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสายชาร์จของ Apple ก็จะมีราคาอยู่ที่690 บาทนะถ้าเป็นแบบของแท้เลยนะครับซึ่งแน่นอนสายชาร์จของ iPhone นะครับมันก็ได้ชื่อว่าเปราะบางซะเหลือเกินนะจนบางคนแบบโอ้ยแพงก็แพงเราก็ไปซื้ออะไรที่มันแบบว่าถูกๆหน่อย10 บาท20 บาทตามร้านอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่สายชาร์จหรือว่าหัวชาร์จพวกนั้นเนี่ยที่เราซื้อมานะครับมันอาจจะไม่ได้รับมาตรฐานแล้วก็มีการจ่ายไฟที่ไม่เสถียรนะครับผมทำให้เรื่องของวงจรต่างๆเวลาเราเอาไปชาร์จนะครับผมมีเกิดการไฟกระชากไปไปมาๆวงจรแบตเตอรี่ของ iPhone เนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนมันก็จะทำให้วงจรแล้วก็ iPhone ของเราพังได้ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมทางที่ดีการใช้สายชาร์จหรือว่าหัวชาร์จเนี่ยอาจจะเจียดเงินให้มันมีราคาที่มันแพงขึ้นมาแล้วก็ได้รับมาตรฐานอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมลองหาหัวชาร์จหรือว่าสายชาร์จ iPhone เนี่ยที่มีสัญลักษณ์นะครับผมที่เขียนว่า MFI Made for i ต่างๆ iPhone iPad ก็จะช่วยให้เรามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นว่าหัวชาร์จหรือว่าสายชาร์จตรงนั้นได้มาตรฐานนะครับหรือว่าเฮ้ยถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปหาพวกนี้ได้ที่ไหนนะครับผมลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ชี้เป้า .com นะครับผมซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะรวมพวก Gadget Accessory ที่ใช้งานร่วมกับ iPhone อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปเลือกดูแล้วกันซึ่งสินค้าในนั้นเนี่ยได้รับมาตรฐานอยู่แล้วแน่นอนนะครับลองเข้าไปเลือกดูแล้วกันเนาะข้อที่2นะครับผมต่อเนื่องมาจากข้อแรกเลยก็คือการใช้ปลั๊กพ่วงที่ไม่ได้รับมาตรฐานนะครับผมมันจะเรื่องของการจ่ายไฟมันก็ส่งผลลามไปยังเครื่อง iPhone ของเราได้อีกทีนึงนะครับผมมันก็คล้ายๆกันเลยซึ่งไอเรื่องของปลั๊กไฟอันนี้ก็อาจจะมองที่มันได้รับมาตรฐานด้วยเหมือนกันราคาที่มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าขนาด iPhone เรายังซื้อได้เราอาจจะซื้อพวกเนี้ยให้มันปลอดภัยกับตัวของ iPhone หรือว่ามือถือของเราเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดนึงก็จะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของปลั๊กพ่วงนะมาในข้อที่3นะครับอันนี้เชื่อว่าทุกๆคนกับหลายๆคนที่ไอก็เป็นนะครับในบางทีก็คือการชาร์จไปแล้วก็เล่นไปอันนี้จริงๆไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับผมแต่ก็อดใจไม่ไหวเนาะ เพราะว่าการชาร์จไปเล่นไปนะครับมันเกิดการที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไปแล้วก็เติมสวนขึ้นมานะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เครื่องเราร้อนแบบร้อนเยอะมากๆแล้วก็แบตเตอรี่เราก็จะร้อนเยอะตามไปด้วยนะครับซึ่งความร้อนตรงนี้เนี่ยแน่นอนมันจะทำให้วงจรต่างๆนะที่ถ้ามันร้อนมากๆเนี่ยอาจจะเกิดการช็อตเกิดการพังได้ง่ายและในส่วนของแบตเตอรี่นะครับถ้ามันแบบแบตเตอรี่เขากลัวความร้อนอยู่แล้วนะครับถ้ามันร้อนมากๆแน่นอนอายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมได้ไวมากขึ้นและเผลอๆบางทีนะแบตเตอรี่เราอาจจะบวมได้ง่ายกว่าปกติด้วยนะครับกับการชาร์จไปเล่นไปนะเลยไม่แนะนำนะครับผมนะแต่ก็อดใจไม่ไหวถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะนะครับกับการเล่นไปชาร์จไปเนาะส่วนในข้อที่4นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกับบางคนคือเอาไปเล่นในที่ที่มันร้อนจนเกินไปหรือว่าเย็นจนเกินไปนะครับผม ทำไมเพราะว่ามันต่อมาจากข้อเมื่อกี้เลยคือแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของชิป CPU ถ้าเกิดการร้อนมากๆเราเอาไปเล่นกลางแดดหรือว่าไปอยู่ในห้องที่มันแบบอบร้อนๆมากๆนะครับผมทุกๆอย่างในเครื่องมันก็จะร้อนตามแล้วก็ส่งผลในเรื่องของอุปกรณ์ด้านในแบตเตอรี่ด้วยนะครับผม มันก็จะร้อนตามไปด้วยแล้วก็จะพังไวขึ้นตามไปด้วยนะครับแล้วเล่นในที่ที่มันเย็นๆจัดๆล่ะบางคนเป็นนะแบบว่าเล่นร้อนๆปุ๊บเนี่ยเอา iPhone ว่าเอามือถือเราไปยัดในช่องฟรีซนะฮะให้มันแบบโหจะได้เย็นๆสิจริงๆแล้วตรงนั้นนะครับผมถ้าเกิดร้อนมากๆมาเจอเย็นมากๆนะครับมันก็อาจจะเกิดในเรื่องของความชื้นที่อยู่ภายในตัวเครื่องได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับผมอันนี้ไม่แนะนำให้แบบว่าเล่นร้อนๆแล้วไปอยู่ในช่องฟรีซหรือว่าไปเสียบที่ได้เย็นจัดจนเกินไปมันก็จะเกิดความเสี่ยงต่อ iPhone ของเราหรือว่ามือถือของเราได้นะครับไม่แนะนำนะอยู่ในที่ที่มันแบบพอดีพอดีนะครับก็จะดีกว่าแต่ถ้าใครเลี่ยงไม่ได้นะครับเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็แนะนำว่าใช้ไปเถอะนะฮะ <laughs> ใช้ไปเถอะพังแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะเนาะและข้อสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการปล่อยให้ iPhone ของเราเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 0% บ่อยๆนะครับผม ทำไมล่ะเนื่องจากแบตเตอรี่ถ้ามันใช้พลังงานจนถึง 0% แล้วเนี่ยมันเหมือนจะแบบว่าไม่มีกระแสไฟอยู่ในนั้นแล้วเนี่ย การที่จะปลุกน้องเขาตื่นขึ้นมาแต่ละทีเนี่ยมันต้องใช้พลังงานในการปลุกแบตเตอรี่ขึ้นมาสูงมากๆแล้วพลังงานที่สูงนะครับมันก็จะเกิดความร้อนอย่าให้ปล่อยจนถึงศูนย์ดีกว่านะครับผมและเผลอๆนะครับถ้าเราปล่อย iPhone ให้แบตเตอรี่เหลือศูนย์ไปนานๆเนี่ยอาจจะปลุกไม่ติดเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องแบบทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเลยด้วยซ้ำขนาดนั้นหรือว่าอาจจะเป็นจะต้องไปให้ช่างซ่อมเนี่ย ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในการปลุกโดยเฉพาะด้วยนะครับผมอันนี้เลยแบบว่าพยายามอย่าให้แบตเตอรี่ หมดจนถึง 0% ก็จะดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น 5 ข้อที่เราควรจะระวังนะครับในการใช้งานตัวของ iPhone หรือว่าไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นอื่นๆก็ตามนะใช้ 5 ข้อนี้ได้เหมือนกันนะครับมือถือของเราหรือว่า iPhone ของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะครับผมจะได้เอา5ข้อตรงนี้เนี่ยไประวังในการใช้มือถือใช้ iPhone ของพวกเขานะครับผมเขาจะได้ใช้ iPhone หรือว่ามือถือของเขาไปนานๆเหมือนกับเรานั่นเองนะครับตี๋ไอก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแสดงความคิดเห็นนิดนึงว่าเอ้ยใน5ข้อตรงนี้เนี่ยเพื่อนเคยหลวมตัวไปในข้อไหนบ้างนะครับผมจะได้มาแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับผมตี๋ไอจะได้เข้าไปอ่านแล้วก็ไปคอมเมนต์ตอบนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะฮะจะได้มาอัปเดตเทคนิคดีๆแบบนี้ในทุกๆวันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋รีวิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ